หมดไหมคะ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับครับสนุกมากทุกคนแบบช่วยช่วยกัน cheer up cheer up ใช่ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามมาโดยตลอดครับหวังว่าเดอะสตาร์คนใหม่
สังลา
นะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามทั้งแปดคน ในวงการบันเทิงต่อไปรักใครสนับสนุนคนนั้นนะครับผม ผมเชื่อว่าเดอะสตาร์ตอนนี้มัน
แต่ว่าดีแล้วที่การแบบเข้าตรงนี้แล้วก็
การให้กำลังใจ ของคนในประเทศ
ให้กำลังใจเราก็รู้สึกแบบ แล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องมากๆวันนี้ทั้งตอนที่ร้องเพลง
มาเต็มนะวันนี้ตูมตามมาเต็มนะทั้งความทั้งความสดใส
ก็เหมือนกันวันนี้ก็ได้ลองด้วยแล้วก็เออตื่นเต้นแล้วก็เชียร์
อะไรบางอย่าง
อะไรเงี้ยลุ้นกันแบบบีบมือกันจนกันหน้าดำ
หน้าแดงหน้าแดง
เอาหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
ด้วย
หน้าแดง
ว่า
รักกัน
รักกัน
แล้วก็เชื่อว่า
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าเราสองคนก็คือตอนสาม
เพื่อ
ก็มาใช่มาแจมด้วยร้องร้องแบบเต็มที่มากเหมือนกันครั้งนี้ผ่านมาเยอะ ครั้งนี้ผ่านมาหนักกว่าเดิมนะคะตอนนี้เนี่ยบอกว่ารู้สึกดีใจกับน้องๆที่ได้รับตำแหน่งด้วยสำหรับคุณตามแล้วก็น้องแล้วก็
ครับผมวันนี้นะครับเราก็ได้พูดคุยกับ
แล้วก็แค่ว่าดีใจมากจริงๆ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แตงมากๆครับ
เป็นโชว์ที่อลังการมาก
นั้นมาที่ เอาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเออชมตัวเองมาก
เออเป็นวันนี้เป็นคอนเซ็ปต์แบบแม่ไก่
คู่กับพี่โต้สิคะ
นะคะอ๋อใช่ค่ะพี่โจพี่มาค่ะ
ครับใช่ครับ ครับ สนุกครับวันนี้สนุกสนุกนะครับก็ ดีใจกับน้องๆเนาะอยากจะว่าน้องๆแล้วกันนะครับดีใจกับน้องๆที่แบบว่า แบบ อิมแพคอะไรเอ้ย อินดอร์เฮ้ยอิมแพคครับ ครับอิมแพคครับ เอ่อครับนั่นแหละดีใจมากที่แบบว่าวันนี้คนมาเยอะแยะมากมายแล้วน้องๆแบบว่าเออแบบคนรักคนชอบอะไรเงี้ยเมื่อกี้ดูกับพี่แก้มกับพี่โตโน่อยู่ข้างหลังฝั่งนู้นก็แบบว่าเฮ้ยแบบขนลุกแทนดีใจแทนอะไรเงี้ยครับ
คือเราซาบซึ้ง
ข้ามไปครับ
ข้ามไป มุกนี้มากเลยครับเดี๋ยวตัดต่อกันทำกินครับ
อะไรตลอดเวลา
โอ้ พี่ไปเช็ดน้ำตาข้างนอก
คือผมพูดเล่นดีใจมากครับดีใจที่แบบเห็นพวก น้องๆที่เขามีความฝันเหมือนกันกับพวกเราครับแล้วเราก็ได้มาเยือนเวทีครั้งนี้ก็รู้สึกดีครับได้มาขึ้นกับกันกับฤทธิ์กับแก้มกับแฟนกับเบนแล้วก็น้องๆรู้สึกปลื้มครับแล้วก็พลังที่คนดูเขาส่งมาให้พวกเรา ก็ยังประทับใจอยู่
อ๋อค่ะเป็นการโปรโมทละครเนาะข้ามเวลาหารัก
แต่จริงเขาก็ไม่ได้อยากกินพูดอะไรผมนะครับแต่ว่าเขาก็บ็อกกิ้งเขาก็จัดจัดไป
ดูก็ดีแล้ว
ฝากงานหน่อย กลับมาแล้วครับผมก็เดี๋ยวสิงหานี้กลับมาแน่นอนครับกับละครเวทีเรื่องเล่าคืนเฝ้าครับ
เลิศมากจริง
ๆส่งใหญ่มาก
ใช่แล้วก็แล้วก็รวมไปถึงภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกัน Small Room ดูแนวมิถุนายนนี้ครับ
ครับผมผลงานนะครับก็ ตอนนี้มีเพลงของฉันได้ไหมครับก็มีเพิ่งปล่อยไปนะครับก็มีละครกับโน่ด้วย รื่นแพนะครับภาพยนตร์ที่บทละคร
ภาพยนตร์
ไม่ใช่บทละครบทละครบทละครอมตะนิรันดร์กาล
น้องแกรนตอนนี้อยู่นะละครค่ะก็เข้ามาลาหารักค่ะก็กำลัง on air แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งบวงสรวงละคร
ใช่ค่ะคนไม่ใช่ก็ไม่รักไม่รักก็ไม่ใช่นะคะก็ตอนนี้จะปล่อยซิงเกิลล่าสุดออกมาอีกเพลงนึงแล้วสำหรับอัลบั้มที่สองแก้มนะคะ Baby ค่ะ
มีเต้นด้วย
จริงๆเบาเบา Baby it's you ไม่ไม่แล้วก็หลังแล้วก็มีมีเพลงนะคะ เด็กๆน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะแล้วก็ยังมีอัลบั้มสองตามมาเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ภาคการ์ตูนที่เบิร์ดด้วยเรื่องเบิร์ดแลนด์ก็ฝากติดตามนะคะ
ไม่ใช่แซว
ครับ อีสานครับตอนนี้ก็มีอัลบั้มคู่ Lit and Friends นะครับที่วางแผนไปเมื่อสักนานแล้วนะครับแล้วก็
แล้วแล้วขายทำลายครับ
ยังดาวน์โหลดซื้อของแท้ได้อยู่แล้วก็
ได้ได้
โอ้ยแล้วก็ดาวน์โหลดได้ด้วยที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้านะครับแล้วก็มีซิทคอมอันอุ้ย ซิทคอมนัดกับนัดนะครับซึ่งทางโมเดิร์นไนน์จะเหงื่อตกเลยทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นทุกๆวันอาทิตย์นะครับแล้วก็มี ละครช่องเจ็ดครับซึ่งเราถ่ายทำอยู่ครับนางนางสาวจำแรงรักครับ
พี่โอตบท้าย
คือว่า
เฮ้ยคนลากกันเนี่ย
ครับคือว่าก็มีละครครับเข้าเวลาหารักครับกำลัง on air แล้วก็เดินไปครับถ่ายครับ
ตัวแทนฝากแฟนคลับหน่อยว่า เรา
อยู่นานที่สุดแล้วเนี่ย
นี่อยู่นะ
ไม่คือทุกคนนะคะจริงๆแล้วเดอะสตาร์ตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นนี้ก็คือยังได้รับความรักจาก ทุกคนในตอนนี้ พวกเราก็รู้สึกดีใจเนาะแล้วก็วันนี้ยิ่งได้มาเห็นบรรยากาศดีแบบนี้ที่แฟนคลับทุกคนให้กำลังใจของน้องๆทุกคนด้วยนะคะเราก็รู้สึกแบบปลื้มมากจริงๆแล้วเราปลาบปลื้มด้วยตอนเราเดินออกมา ทุกคนให้ความรักดีมากจริงๆเฮ้ยพี่ เอาจริงเลย การเดินสตาร์ค่ะ
ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้กำลังใจพวกเราแล้วก็อยู่ เคียงข้างพวกเรามาตลอดหนึ่งปีแล้วครับที่อยู่ห่างกันแล้วก็หลายๆปีแล้วแก้ ก็ก็ยังคือเหมือนกับว่าดีใจที่ทุกคนยังยังรักเราอยู่ก็แล้วก็ยังติดตามผลงานของเราเรื่อยๆก็อย่าลืมนะครับถึงแม้ว่าเดอะสตาร์เจ็ดแต่ยังไงก็พวกเราก็ตั้งใจตั้งใจทำงานต่อไปเรื่อยๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หน้าหลาย